สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็เราจะมาฟังนะคะว่าศาลเขาตัดสินยังไงนะคะ เพราะว่าลุงพลได้ประกันตัวออกมาแล้วนะคะ ทุกคนก็ใจจดใจจ่อตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะคะสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะ นะคะนายชัยพลวิภานะคะลุงพลได้เฮนะคะ หลังศาลจังหวัดมุกดาหารให้ประกันตัวยื่นหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท พร้อมเงื่อนไขไม่ยุ่งเหยิงหลักฐานด้านแม่น้องชมพู่ เผยหวั่นใจกลัวความไม่ปลอดภัย แต่พร้อมน้อมรับคำตัดสินของศาลก็ผลสรุปแล้วนะคะ ก็ได้ประกันตัวออกมานะคะ ก็จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ในด้านของแม่น้องชมพู่ เดี๋ยวเราต้องติดตามกันอีกตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่มารับฟังข่าวสารขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ